นี่เมนูอะไรเนี่ยปลาย่างปลา <laughs> เมนูเด็ด เมื่อกี้เห็นใหญ่ไข่มดแดงอยู่ มดแดงใส่ต้มปลาพี่ อ๋อ กินข้าวนา บรรยากาศทุ่งนาบ้านอะไรบ้านแกน้อยแกใหญ่ครับ
ถ้าสว่างจ้า
อ๋อท่าสว่างนะตรงเนี้ย
จ้าถ้าสว่าง
อ๋อคิดว่าติดกับแกน้อยแกใหญ่เนาะ <laughs> บ้านท่าสว่างเราหลุดมาทางนี้เลยพลอย
ไม่ใช่จ้า
มาดูสูบสระ ปีใหม่กันเนาะ ปีใหม่คุณ
สูบทุกปีเลยจ้าตรงนี้
สูบทุกปีเนาะ
จ้า
อุ้ยปลาเยอะเนาะปีนี้เนาะบ้านไหนก็มีแต่ปลาช่อนเลยเนอะ
อืมถ้าเขาไปมาขโมยเอาไปเยอะ
อ๋อโดย
เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้น่ะไอ้ปลา ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะฮะ
มีมีตัวไอ้ไซส์โลกว่านะมี
ปลาตะเพียนอ๋อ
แต่ หายหมดเลย
ครับ เห็นได้เห็นได้เขามาเนี่ย
ไม่ได้มาแค่สองสามวันเอง
มาตกเบ็ดกันเหรอ
เขามาขโมยเอาหวานตอน
หวานเอาเลยเหรออ๋อ
ให้อาหารมันก็จะจะเอาไปหมด
อ๋อนี่สระเนี่ยฮะ
จ้ะอาหารก็ซื้อมาไว้ด้วยไงพอมาตอนเช้าแล้วอาหารหาย
อ๋อ เรียบร้อยเลย
สอง
<laughs> แหมใจร้าย สระนี้ขุดใหม่นะฮะใช่ไหม
จ้ะเพิ่งได้ครบปีพอดี
ขุดใหม่ ก็ปี ปีนี้สูบไหมฮะสระสระนี้
ไม่สูง
ไม่สูบเนาะ
เอาไว้หวานอีกหวานไป
ทำนาปังไหมครับฝั่งนี้ทำไหม
จ้ะ
ทำนาปังไหม
อ๋อไม่ได้ทางค่ะพอดีจะจะลอกไอ้นาฝั่งนู้นมันสูง
อ๋อน้ำท่วมใช่ไหมตรงเนี้ย
ตอนแรกว่าจะทำจ้ะปีที่แล้ว
น้ำน้ำท่วม
ผ่านมานี่สูง
<laughs> เห็นแต่รอยน้ำท่วม
ได้ข้าวห้าถุง
อ๋อแย่เลยเนาะ น้ำดีเกิน เดี๋ยวพี่เมนูไปดูเมนูเด็ดทุ่งนา ไปดูดิครับ
แล้วก็สูบสระกัน
สุบตะตรงนี้หาสูบตากดูสูบตากเดียว ไอ้น้องพลอย
ทางเลี่ยงเมืองฝั่งนู้นก็เหมือนกันจ้ะ
เยอะเนาะกำลังกันเห็นฝั่งนั่นน่ะ
จ้ะ
เมนูต้มปลาใส่ไข่มดแดงดูดิ
ตอนนู้นกับญาติพี่น้องกัน
อ๋อท่าสว่าง
ถ้าสว่าง
อันนี้ข้าวนะนู่นนู่นนู่นไปดูตรงนู้นพลอยไป ไปดูตรงนู้น บ่ายสองโมงเนาะยังไม่แห้งเย็นนี้แห้งไหมพี่
โอ้ยจับตอนเช้า
จับไปเรื่อยๆเนาะ พรุ่งนี้น่าจับกันเยอะ เห็นหลายบ่อฝั่งนู้นก็กำลังสูบกันอยู่สูบน้ำใส่นาพอดี อ๋อนี่ไงเมนูเด็ด
รับไม่ได้
ปลาช่อนใส่ไข่มดแดง
อืม
เออกินนากินข้าวปลานาช่อน
ไปออกไปรับไม่ได้
ช่อนนะนะน้องพลอย
อืม
อืม
เองทำ
พามาเที่ยวทุ่งนา
เยอะ
หอมเลยหอมปลาช่อนนี้มดแดงที่ไปแย่เมื่อกี้เนี่ย มดแดงนะเนี่ยเห็นไหมมดแดง มดแดงมดแดงมดแดงใส่ต้มปลาช่อนใส่ลาบปลาอย่างเงี้ยแซ่บเลย
ถ้ารับไม่ได้
เมนูนี้พิเศษเลยเนี่ย
ของบุญเอ้าแล้วเด็กที่เอาไปอ่ะ
ครับ
มายังไงกัน
พาไปดูปลาเนี่ยจับได้บ้างคะในโอ่งมีไหม
ตอนนี้ก็เริ่มสอนเด็ก
โยง
ยังไม่ใส่ป่ะ
ยังไม่เอาขึ้นหรือมั้ง
ยังป่ะ
ครับ
เองมายัง
ไปดู ไปดูกันพลอย
บ้านละ
มันก็จะทยอยทยอยจับไปทำอาหารพรุ่งนี้เช้าครับผมถึงถึงจะสูบหมดเนาะ พรุ่งนี้เช้านี่ทยอยสูบกันวันนี้ยังสูบไม่แห้งฮะ วันนี้ยังไม่แห้งหรอก วันนี้ยังไม่แห้งหรอกวันนี้ โอ้ยเห็นไหม ป่ะพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกัน พรุ่งนี้เราก็จะมาดูอีก <laughs> มาดูเก็บปลาเช้าใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูเนาะพลอยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่นะคะ พรุ่งนี้มาดู ปีใหม่เก็บปลาปีใหม่กันกินปลาปีใหม่
ทีนี้เขาหยุดงานเยอะเลย
คอยมามามาเอากินตอนเช้าจ้า
ครับเดี๋ยวมาดูครับครับ
จ้า
ไปแล้ว มันก็ทยอยหนีอะนะค่อยคนไม่เฝ้าเนี่ย <laughs> มันจะปีนหนีอ่ะ ปลาช่อนจะโดดแล้ว เออมันจะโดดขึ้นอ่ะมันมันหนีอ่ะเห็น ต้องลอยนอนเฝ้าอ่ะเนาะ ต้องเฝ้ามัน ไม่เฝ้าปลาก็จะหนี ใช่ไหมน้องพลอยปลาปลาเดินไปมันร้อนเลยเนี่ย ไปลงทุ่งนาเรา ข้าม ข้ามได้ไหมปึ๊บอ่า เห็นปลาไหมพลอยเห็นปลาไหมปลาช่อนเออปลา เออฝั่งนี้ร่มหน่อย ฝั่งนี้ร่มหน่อยเนาะอันนี้หอยนะเนี่ยหอยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ นี่สระนะสระเนี่ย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  โอ้ โอ้ พรุ่งนี้แห้งเนาะ คืนนี้ก็นอนเฝ้ากัน สูบไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ไปขึ้นรถไป แป๊บ